สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับตูนช่องพี่กิตูนกันอีกแล้วนะคะวันนี้ตาตูนก็จะง่วงๆหน่อยนะทุกคนตอนนี้เป็นเวลาตีห้าของญี่ปุ่นนะคะเรากําลังจะไปสาลเจ้าเด็กกันชื่อสาลเจ้าอะไรนะคะซูชิมะที่เมืองมิตโยชิ oshi, เนี่ยมีสาลเจ้าเด็กชื่อดังมากชื่อซูชิมะซูชิมะา ซูชิมะสั่งนะคะเพื่อให้เด็กๆกับไปทำพิธีการแล้วหลานๆเราก็จะไปเราก็เลยไปเจอหลานๆแล้วก็พี่สาวอกิที่นั่นนะคะตอน6กโมงแต่นเราออกก็ตั้งแต่ตีห้กว่าแล้วเมื่อคืนตุนถึงบ้านคุณแม่เมื่อตอนประมาณตีหนึ่งนะคะเราเพิ่งจะนอนกันไปได้3ามสี่ชั่วโมงเองโอเคไปดูบรรยากาศกันว่าสารเจ้าเป็นยังไงแล้ววันนี้เป็นวันเกิดของคุณพ่อบ้าน วัน日おめでとうね Thank you น25โす嘘好きเดีวันนี้เรามีปาร์ตี้วันเกิดคุณพ่อบ้านด้วยนะก็ขอให้ฟ้าฝนเป็นใจนะคะ5อาทิตย์กำลังขึ้นเล ทุกคนตรงนี้เป็นสถานีที่มาสาลเจ้านี้ได้แต่ว่าเป็นวันพิเศษเท่านั้นนะคะมีแค่สองวันที่สามารถมาสถานี้ได้นะที่ JR เขาจะเปิดตอนสายๆหน่อยจะมีของขายนะคะแต่เรามากันเช้ามากๆเลยทาโกยากิ ็เลยยังไม่เปิดขายมันจูมันจู้อ when is o มันจูเอ๊นะเคอนนี้ police p o l i นี่ช่วย

อยิ่กันดนะอย่การ์ารทุกทุกคนคะรู้แล้วว่าทำไมศาลเจ้านี้ดังเพราะว่าเป็นศาลเจ้าที่ที่ยาวนานตั้งแต่ยุคเอโดะเรยเลอร์ e e นะคะทุกคนตั้งแต่ปีนะ่ะปีคิชสักกัหลาต1706นะ300กว่าปีเนาะ300กว่าปีเลยอะ่ะม่ I don't know they b u i เมื่อก่อนอะ่เะเขายังไม่มีสะพานข้ามนะคะเขามาสร้างสะพาน yeah. แล้วสะพานตัวเนี้ยสามารถเปิดใช้ได้แค่สองวันต่อต่อปีนะเขาจะเปิดแค่สองวันต่อปีเท่านั้นืึ mm? Just only two days. อืม this highland s line open and on oh, no. this bridge can go only two days but here here. Oh. Mm. 怖くないよ。えー、怖くない。壊れない。壊れない。うん、初めてですか？嘘。初めてじゃないでしょ <laughs> ha <laughs> こう入れていてる、うん、<laughs> <あ>いって思う。んあ、太陽が出てきたロン、うん

これはちょっとこっちに入れるかみんな野菜食べられますかぼくしいたけやだ <laughs> まずこれ食べて自分のフォークを作ってください

おれレンお長いねおれんちおれんちレンジちおれんちおれあれんちおれんちおれんちれんちおれんあら、れんちおれ